สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะครูประยูนนะคะ ก็มาพบนักเรียนอีกแล้วนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในการสื่อสารนะคะ การสื่อสารหมายถึงการส่งสารจากผู้หนึ่งไปหาอีกผู้หนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะครูประยูนก็จะมาพูดถึงเทคโนโลยีกับ อุปกรณ์ในการสื่อสารว่ามีอะไรบ้าง ทำไมต้องมีเทคโนโลยีมีอุปกรณ์เพื่ออะไรคะ เพื่อทำให้การส่งข่าวสารได้รวดเร็วขึ้นนะคะ เทคโนโลยีกับอุปกรณ์ในการสื่อสารที่นิยมใช้ในปัจจุบันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต แล้วก็ที่สำคัญจะต้องมีอะไรคะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต มีคอมพิวเตอร์ มีแท็บเล็ต มีมือถือ จะรับข่าวสารได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ เช่นเหมือนตอนนี้นะคะ นักเรียนนะคะ ก็รับความรู้จากคุณครู โดยดูจากอุปกรณ์อะไรคะ นักเรียนบางคนก็บอกว่าหนูดูคุณครูจากคอมพิวเตอร์ บางคนก็บอกว่าหนูดูคุณครูจากแท็บเล็ต หนูดูคุณครูจาก มือถือ โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้นักเรียนนะคะ ในการที่จะรับข่าวสารจากคุณครูนะคะ จำเป็นไหมคะ จำเป็นทำให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถ้าเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีอุปกรณ์ในการสื่อสารในการรับข่าวสาร เช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต จะเป็นอย่างไรคะ เราก็ไม่สามารถที่จะครูก็ไม่สามารถที่จะส่งถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนได้ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้คือประโยชน์ในเทคโนโลยีกับอุปกรณ์ในการสื่อสารนะคะ ว่ามีความจำเป็นก็คืออำนวยความสะดวกในการส่งข่าวสารให้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูประยูนนะคะ จะพานักเรียนนะคะไปเข้าสู่กิจกรรมนะคะ การเรียนรู้ในหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กกับในหนังสือแบบเรียนเขียนสระภาษาไทยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งอ่านว่าสิบเอ็ดนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ค่ะ เพื่อนในประเทศสมาชิกอาเซียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เพื่อนบ้านในประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ประเทศสมาชิกอาเซียน มีสิบประเทศคือ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไนดารุสซาลาม เวียดนาม ลาว เมียนมา ในวงเล็บพม่า กัมพูชา ค่ะ ประเทศสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตธงชาติของแต่ละประเทศนะคะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เขียนวงกลม ล้อมรอบภาพเพื่อนที่อยู่ในประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตธงชาตินะคะ ข้างล่างก็จะมี ภาพของคนที่แต่งกายประเทศนั้นๆนะคะ ถือธงชาติอยู่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ให้สังเกตธงชาตินะคะ ภาพที่หนึ่ง ประเทศอะไรคะ ไทยนะคะ วงกลมเลยค่ะ ภาพที่สอง ประเทศอะไรคะ เวียดนาม วงกลมเลยค่ะ ภาพที่สาม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ต้องวงกลมนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ประเทศอะไรคะ กัมพูชา วงกลมเลยค่ะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ต้องวงกลมนะคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ ประเทศอะไรคะ มาเลเซีย วงกลมเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปประเทศอะไรคะ น่าจะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่มีนะคะ ต่อไปประเทศอะไรคะ เมียนมา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเทศพม่านะคะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไปประเทศอะไรคะ บรูไนดารุสซาลามนะคะ วงกลมเลยค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปประเทศอะไรคะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ วงกลมเลยค่ะ ค่ะ สรุปแล้วข้างล่างนะคะ จะมีประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดกี่ประเทศคะ ที่เป็นภาพให้เราวงกลมข้างล่าง นับไปพร้อมคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ภาพข้างล่างนี้นะคะ นักเรียนจะต้องวงกลมทั้งหมด เจ็ด ประเทศ แต่เขามีหลอกเราไว้กี่ประเทศคะ หนึ่ง สอง สาม สามภาพนี้ไม่ใช่ไม่ต้องวงกลมนะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ วงกลมครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่าวงกลมถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ มาทบทวนไปพร้อมคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่านคำตามคุณครูค่ะ ประเทศสมาชิกอาเซียน มี สิบ ประเทศคือ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไนดารุสซาลาม เวียดนาม ลาว เมียนมา ในวงเล็บพม่า กัมพูชา เก่งมากทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายภาพกิจกรรมนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปให้นักเรียนนะคะนำหนังสือแบบฝึกหัดสระภาษาไทยขึ้นมากันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบ ค่ะ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์อ่านว่าสิบนะคะ ค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เก่งมากทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ อ่านสระตามคุณครูนะคะ สระเอา รึ รือ สระเอา กอเอาเกา รอเอาเรา มอเอาเมา รึ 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 รือ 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 เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนวันที่กับตัวอักษรตามรอยเส้นปะนะคะ แล้วก็เขียนตามตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ นะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนอักษรตามรอยเส้นประ พร้อมกับเขียนตามตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ดูนะคะ เว้นวรรคด้วยนะคะ เว้นวรรคให้เท่ากันนะคะ ไม่ต้องนำไม้บรรทัดมาวัดนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ กะประมาณด้วยสายตาของนักเรียนนะคะ ฝึกให้กล้ามเนื้อมือกับตาสัมพันธ์กันนะคะ เขียนตามตัวอย่างนะคะ บรรทัดสุดท้ายให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลของตนเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูอีกครั้งนึงนะคะ สระเอา กอเอาเกา รอเอาเรา มอเอาเมา รึ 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 รือ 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 เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เสร็จแล้วอัดคลิปส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพไปงานสวยๆ ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ทบทวนนะคะก่อนจะจากกันไปนะคะ ความรู้ที่ครูถ่ายทอดให้กับนักเรียนในวันนี้คืออะไรคะ ประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศนะคะทำไมจึงต้องเป็นประเทศอาเซียน สิบ ประเทศ เพราะเป็นประเทศที่มี อาณาเขตติดต่อกันอยู่ใกล้กันนะคะ และมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะคะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะคะ ก็เลย ตั้งเป็นกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ มีทั้งหมด สิบ ประเทศนะคะ ให้นักเรียนทบทวนในหนังสือนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะสังเกตธงชาติของแต่ละประเทศด้วยนะคะสำหรับสระนะคะ ก็ให้นักเรียนทบทวนนะคะ แล้วก็หัดสะกด แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปใบงานสวยๆส่งครูประจำชั้นด้วยค่ะนะคะ วันนี้นะคะวันพุธนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสบดีนะคะ ให้นักเรียนไปพบกับคุณครูมิวคุณครูอาร์ตนะคะ คุณครูประยูนจะมาพบกับนักเรียนอีกทีวันไหนคะ วันศุกร์ค่ะ ให้นักเรียนอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย